พาเที่ยวเมืองคอนนครศรีธรรมราชโอโซนแห่งแดนใต้ วันนี้ Bugaboo Travel นะคะลงใต้ไปเมืองคอนกันค่ะ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นโอโซนแดนใต้ เมืองแห่งภูเขาและน้ำตกจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างไปดูกันเลย หมู่บ้านคีรีวงศ์เป็นหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านอากาศดีของภาคใต้ และเป็นชุมชนที่โอบล้อมด้วยภูเขา หนึ่งในนั้นนะคะ คือเขาหลวงภูเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของหมู่บ้านคีรีวงศ์ได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงฤดูกาลผลไม้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนค่ะ วัดเจดีย์เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของเมืองคอนนะคะ ผู้คนนิยมมากราบไหว้สักการะขอพรไอ้ไข่ ที่เชื่อกันว่าสามารถดลบันดาลให้เป็นอย่างใจนึก วัดพระธาตุวรมหาวิหาร โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีองค์พระบรมธาตุเจดีย์ยอดทองคำ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญสำหรับผู้ใดที่มากราบสักการะพระบรมธาตุแห่งนี้นะคะ ถือเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง น้ำตกกรุงชิง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาหลวงที่มีถึง เจ็ด ชั้นค่ะ โดยชั้นที่สวยที่สุดนะคะ คือชั้นหนานฝนแสนหา ที่มีขนาดใหญ่และสวยงาม ถนนเลียบชายทะเลขอมสีชน จุดเช็คอินยอดฮิตที่ผู้คนนิยมมาถ่ายรูป พร้อมกับขับขึ้นไปบนเขาพายดำ อีกพิกัดสวยๆในการชมวิวทะเลค่ะ แกรนด์แคนยอนขนอม พื้นที่ลานหินที่มีรูปร่างแปลกตานะคะ สามารถมาเที่ยวชมและถ่ายรูปได้ถ้ำเขาวังทอง ถ้ำหินปูนผสมแร่เหล็ก เป็นห้องโถงขนาดเล็กใหญ่หลายห้องนะคะ ที่มีหินงอกหินย้อยเสาหินหลากหลายรูปทรง อีกหนึ่ง unseen ที่ไม่ควรพลาด ประตูระบายน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือปล่องไฟที่สูงของโรงสีข้าวเก่าสมัยรัชกาลที่ ห้า ผู้คนนิยมมาถ่ายรูปและชมความสวยงามบริเวณรอบๆค่ะ แหลมตะลุมพุกที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ครั้งหนึ่งเคยถูกพายุพัดพาความเสียหายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันนะคะ ถือเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่เที่ยวเมืองคอนนครศรีธรรมราชโอโซนแห่งแดนใต้ เที่ยวไทยไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ลองไปเมืองคอนกันค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ไปสัมผัสบรรยากาศความสวยงามของภาคใต้อีกหนึ่งจังหวัดเลย ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ